เกมอะไรไม่รู้แต่กด play เกมไปก่อนเลย เฮ้ยมี cutscene โอ้โห cutscene ไปเป็นภาพ โอ้เราอยู่บนเครื่องบินฮะโอ้เครื่องบินตกอ้าพวกเราตายตายตายกันหมดตายหมดเนี่ย จบจบเกมแล้ว โอ้ที่สุดพายุก็สงบแล้ว ดีจังเลยที่เราว่ายน้ำมาอยู่บนแพ ซากเครื่องบินมันหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ แต่ว่าก็มีสินค้า นี่คือสินค้าที่มาจากเครื่องบินนะครับ อุ้ยนั่นอะไรอะ ฉลามอีกแล้วเลยเกมนี้ เกมนี้มีฉลามนี่ไงเวียง อุ้ย <laughs> จะเวียงแต่ฉลามได้กล่องเฉย โอเค ไม่เป็นไรพอดีเลยเขาให้เราอันนี้ อ่า นี่คืออะไรคู่มือ อันนี้คือ ตะข่ายครับ ตะข่ายดักปลานะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกตะข่ายแล้วกัน เรียกง่ายดี เออ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ เหมือนเราจะได้ปลาอะไรมาแล้วนะฮะ เมื่อกี้ กดอะไรไปวะ กดอะไรมั่วๆ ไหนดูซิ นี่กดใช้ โอ้โห กดกินปลาเพิ่ม energy ทีนี้เราต้องหาน้ำดื่มแล้วฮะ น้ำดื่ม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  ดื่มน้ำจากปลาฉลาม ไม่ใช่ โอเค ดึงอันนี้มาก่อน ดึงไม้ นี่คือที่กรองน้ำสินะ อ่า หาที่วางดีๆ ที่กรองน้ำ จากอากาศ วางลงไป สร้างน้ำขึ้นมา แล้วเราก็ต้องรอสองนาทีครับในการคราฟน้ำ อันนี้คือไม่ใช่การแบบกรองน้ำจะเป็นการคราฟน้ำไงล่ะ โอ้สามารถเร่งเวลาในการคราฟน้ำได้ด้วย กดฟรี แล้วก็เอาน้ำขึ้นมากิน ได้ละน้ำ แล้วกดดื่มน้ำ เอือกเอือกโอ้ไม่มีแอนิเมชันให้กินด้วยเป็นไง โอ้ต่อแพ ต่อแพต่อทางนี้ดีกว่า เอ่อหรือเอาทางนี้ดี หรือเอาทางนี้ดี เอาเอ่อเอาฝั่งที่มีกล่องแล้วกัน เออ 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 โอเคสามอันน่าจะพอนะฮะ เพราะว่ามันมันให้เราต่อแค่นี้ เราต้องหาทรัพยากรเพิ่ม อืม เกี่ยวขึ้นมา เฮ้ย เกี่ยวขึ้นมา อะไรอะเมื่อกี้ โอ้โหผู้โดนได้ไงวะเนี่ย อืม อยากได้ฉลามมาเกี่ยวฉลามไม่ได้เลย เกี่ยวหน่อย เกี่ยว เกี่ยวหูฉลาม โอ้ครับที่ดักของใช่ไหม ดักของที่แบบลอยมาตามน้ำใช่ไหม เอ่อ เอาไว้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เออ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าคราฟของได้อะต้องการเก็บของนี่เหรอ อันนี้กล่องเก็บของหรือเปล่า อุ้ย ครับกล่องเก็บของ อืมครับ กล่องเก็บของก็วางไว้ฝั่งนี้แล้วกัน อืม เป็นไงพี่ลีพี่ไลไหมเฮ้ย กิ่งไม้ไม่พลาด เฮ้อเราสร้างเรดาร์ได้ด้วย อะไรกันครับเนี่ย มีแค่กิ่งไม้ เอา ที่สร้างเรดาร์มาจากไหน แล้วหมอนี่มันสร้างของเก่งจังวะแสดงว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยคนนี้นักประดิษฐ์ คนที่แบบตกมาจากเครื่องบินน่าจะแบบเดินทางไปที่ไหนสักที่นะครับ โอ้ท้องฟ้าท่านผู้ชมดูท้องฟ้าสิ โอ้เห็นดาวเพียบเลยนี่แหละนะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยู่บนแพกลางทะเลก็จะเห็นดาวเยอะๆแบบนี้แหละครับ เพราะว่ามันไม่มีแสงไฟจากแหล่งอื่นนะครับจากรอบเมือง ปกติถ้าเราอยู่ตามเมืองตามบ้านเนี่ยเราจะแบบเอ่อไม่ค่อยเห็นดาวนะครับเพราะว่าแสงจากเมืองเนี่ยมันบดบังแสงดาวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเออ อุ้ย เกือบ ถ้าเราอยู่ในที่ที่มันมืดๆเนี่ยมันก็จะเห็นดาวนะครับผม นี่คือเกร็ดเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆโอเคหลังจากที่เราบ่นมาเมื่อกี้เขาให้เราทำอะไรวะ เก็บไม้ก่อนแล้วกัน เออเฮ้ยเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นว่าข้างล่างมีความหนาวด้วยนะครับทำไงดี นี่เลย ครับแคมป์ไฟก่อนเลย ไฟไม้ห้าอันโอเคตั้งไว้แคมป์ไฟ ไฟมันจะไม่ไหม้เลยเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วกันปัก เออ ไหนจุดไฟ โอ้ย่างปลาได้อืมครับปลาย่าง แล้วก็ครับหอกโอ้โหแต่หอกเราไม่มีเชือกว่ะเชือกต้องหามาจากไหนต้องหามาจากพวกนี้แหละมั้ง นี่อะไรหาจากกล่องก่อนเลยฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวค่าความหนาวข้างล่างนี่คือยังไงอะ ทำไมมันยังหนาวก็มีกองไฟอยู่ไม่ใช่เลยหรือว่ามันไม่อุ่นพอ หรือมันเล็กไป นี่คืออะไรกดกระโดดโยโย่นะครับตอนนี้เหมือนเราจะหนาวตายแล้วนะครับทำไงวะ ไงที่ไม่หนาวใจไป ยืนบนกองไฟไม่เห็นหนาวไม่เห็นร้อนหรือว่าเราต้องทำกำแพงหรือเปล่านี่ไงเขาเขาบอกให้เราทำกำแพงนะครับ เออทำกำแพงก็ทำ กำแพงตรงไหนดี เอาฝั่งนี้แล้วกันปัก ปัก เอ้ย เรียบร้อย level up เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยได้รับเสียงสัญญาณอ้าว กดแล้ว warp เลย warp ไปเกาะได้อย่างนี้เลยเลย โหไปที่เกาะด้วยไปที่เกาะเอ่อยังไงอะ go โห hunter set เติมเงินเพื่อซื้อ ชุด <laughs> เราติดเกาะอยู่เราเติมเงินได้ยังไงโอ้โห มีแพคนอื่นด้วยเหรอทวิช นี่ไงซากเครื่องบินตรงนี้ ถึงแล้วไป โอ้โหโหลดโฆษณาอย่าบอกนะว่า โอ้โหนี่ไงเชือกเก็บได้ปะ เกี่ยวเก็บยังไงอะ ไม่เห็นมีปุ่มให้เก็บเลย อย่าบอกนะเป็นของประกอบฉากเฉยเนี่ย ดอกไม้ยังเก็บได้เลยใช่ไหม เก็บได้สองดอกจัดไปสองดอกนี่ตัดไม้ต้องใช้ขวานไม่มีขวานครับ เอ่อ แผ่นเหล็กสังกะสี ตีเอาได้ไหม ไม่ได้ นี่อะไรเฮ้ยร้อนเฉยขึ้นก่อนแล้วร้อน เก็บเห็ดก่อนอืมโอเค ขึ้นก่อนแล้วอากาศร้อนครับมีไฟขึ้นอันนี้แน่ตัดไม่ได้ตามสเต็ป เดินเดินเฮ้ย ประตูลับ เฮ้ย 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 มีเสียงคนเคาะอยู่ข้างในด้วย เฮ้ย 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 กล่องอะไรไม่รู้ เก็บกล่องก่อน เสียงคนเคาะมันน่ากลัว เหมือนเกมสยองขวัญ เข้าไปเจอผีไปเนี่ย อันนี้คืออะไร เก็บของทั้งหมด เก็บมาให้หมด เออ แล้วไงเราตีกล่องทิ้งได้ไหมอันนี้ต้นไม้น้อยตัดไม่ได้ เข้าไปดีกว่า เสียงเคาะโคตรน่ากลัวเลย คือหมายตกใจด้วย ไม่เข้าได้ไหมอ๋อ ต้องใช้กุญแจ ต้องใช้บัตรผ่าน แล้วบัตรผ่านเอามาจากไหนอ่ะ โอเคครับ เข้าไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเลยอ่ะก่อนเนี้ย อันนี้มันจะเป็นแร่ โอ้โห น่าขุดมาก แต่ไม่มีที่ขุด อืม ใช้ตะขอขุดไม่ได้เลย ตะขอก็แหลมๆ น่าจะขุดได้เหมือนกันแหละใช่ไหม เออ อะไรไม่ ไม่ตีก็ไม่ได้ เอามาทำไมในฉมวกเนี่ย ไม่ต้องพกมานะทีหลังอ่ะ พกมาแล้วทำอะไรไม่ได้ อยากขุดเหลือเกิน เห็นมันน่าขุดดิ เฮ้ย ปู ปูน้อย เกี่ยวปูได้ไหม เปิดเอาของซะหน่อย ไหนดูสิ นี่ไงคีย์การ์ด แต่ว่าของเต็ม เอ่อ กินเห็ดได้ไหม ได้มาแล้วบัตร อืม ลากมาใส่ โอเค เอ่อ เฮ้ย ตรงนี้มีประตู เข้าไปได้เปล่า เข้าทางนี้ได้เปล่า อันนี้เข้าไม่ได้ฮะ แย่จัง โอเค เราได้คีย์การ์ดมาแล้ว เราน่าจะเดินอ้อมไป อ้าวแต่แต่กล่องที่เราเปิดมันกล่องนี้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วกล่องเมื่อกี้ไม่มีของเลย ช่างมันแล้วกัน เข้าไปในถ้ำสยองขวัญ แปะ โอเพน โอ้ย กลายเป็นเกมสยองขวัญแล้วเลย อย่านะ อย่าไม่ผีนะกลัว เฮ้ย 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 อะไร Take away คืออะไรอ่ะ เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ตกใจหมด ไอ้เอ้ย โอ้นึกว่าผี แม่งเอ้ย ดีนะมันไม่มาแบบ jump scare อ่ะ ไม่กี่คนเนี่ย อย่านะ กลัวนะ ตกใจนะ หมดแล้วใช่ไหม เฮ้ย มีอีกหรือเปล่า อย่านะ อย่านะ เปิดตู้ มี jump scare เปล่าในตู้เปิดออกมา มีแมงมุมกระโดดใส่ เฮ้ย ชุดเกราะสุดเท่ ใช้เลย ยุส ตู้นี้ล่ะมีอะไร กระสุนปืน ทิ้งอะไร ทิ้งดอกกุหลาบ โอเค อย่ามีอีกนะ มีใช่ไหมเนี่ย คนที่เราจัดการ โดนตีทีเดียวสลบเลย <laughs> หวังว่าจะ อุ้ย โห เพิ่งเห็นโครงกระดูก <laughs> ตกใจ จะลุกขึ้นมาแม่ เฮ้ย ได้ปืน โอ้ อืม น่ากลัวมากเลยอะ มีคนอีกไหมอย่านะ กลัว ตู้นี้มีผู้โชคร้ายโดนตู้ทับด้วย อย่าลุกขึ้นมานะ เฮ้ย ขวาน โอ้ ขวานสวิงได้สิบเจ็ดทีอะ <laughs> มีจำกัดด้วยอะโอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วฮะไปดีกว่ารูทหมดแล้วเปิดประตู อ้าประตูตีหน้าเขามีแต่เปิดประตูตีแมวเอ้ยปิดประตูตีแมวนี้เปิดประตูตีหน้าต่างหาก โอเคครับเขาให้เรากลับออกจากเกาะนี้กระโดดดอย ไปหลายเกาะเกาะสยองขวัญ ชอบอะไรสยองขวัญเลยถ้าเป็นเกมผีนี่เลิกเล่นเลยนะเฮ้ยหญ้าสมุนไพรใบหญ้าเก็บได้เปล่า ของเต็มไปดีกว่า กลับบ้านเราอ่าฮะถึงแล้วบ้าน เฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อเสียงอันนี้ เราย่างปลาได้นี่หว่า เราต้องใช้ไม้ไม้เราทิ้ง <laughs> เราทิ้งป่าไปหมดแล้วไม้อะโอเคเอาของเก็บใส่กล่องก่อนแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้าง ของที่ยังไม่จำเป็นก็น่าจะมีเหล็กนี่แหละเก็บไว้ก่อนเฮ้ยขยะวางเอาไม่ต้องใช้แผ่นไม้อะไรพวกนี้นะครับ นี่อะไรไม่รู้เก็บเก็บเก็บไปก่อนโอเคเฮ้ยอะไรอะเรือเกี่ยวได้ไหม ไม่ได้อย่าบอกว่าต้องไปอะเออฉลามฉลามมันอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เรามีปืนนี่หว่า ใช่ไหม ในเมื่อเรามีปืน เราก็ยิงฉลามเลยอันนี้ดิ เอ้ย เออ เออโอ้เย่ ร้อยเกี่ยวขึ้นมา เกี่ยวไม่ได้อะโอ้ไม่เป็นไร ก็ว่ายไปเอาเลยแล้วกัน เก็บเก็บฉลามเก็บเนื้อฉลามหัวฉลามและตัว เป็นเนื้อนะฮะแล้วก็ว่ายน้ำกลับขึ้นมา ฮึบโอเคเลยอ้าวเดินติดอะไรเนี่ยอู้ ติดอยู่นั่นน่ะกระโดดขึ้นเรือ ลงเรือน้อยลอยลม
A few moments later.
นี่แหละครับโต๊ะคราฟได้แล้วฮะใช้ energy สิบซึ่งเรามีอยู่เจ็ด เฮ้ยทำไม energy ฉันเหลือน้อยจังเลยอ่ะให้ตายสิ โต๊ะครับ เออ ปัก เรียบร้อยครับอะไรได้เพิ่มเนี่ยจากโต๊ะครับ ครับวัสดุได้ครับ อันนี้คือไม้ เอาละฮะเป็นไงบ้างครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะเกมอะไรนะจำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าเราตั้งชื่อเกมนี้ว่าเกมโฆษณาแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบเกมโฆษณา <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้สำหรับเกมนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ ส่วนผมก็ขอยิงฉลามอีกตัวหนึ่งแล้วกันอืม อืม เฮ้ยมันทำไม damage เบาจังอืมปืนจะพังแล้วเลย โอ้ย โอ้ยไม่ได้จะโยนของจะยิง ไม่ตายสิ อืมมันอึดมากตัวเนี้ยอืมตัวนี้มันอึดจริง อืมโอ้โห level up เลยเป็นไง <laughs> เอาละฮะสำหรับใครที่ชอบชอบไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะวู้ฮู้ เสร็จกูละ